สัตว์ในยุคดึกดำบรรพ์หลายตัวนั้น อันตรายและก็น่ากลัวมาก และบางตัวนั้นคุณก็ควรดีใจที่พวกมันสูญพันธุ์ไปแล้ว ตั้งแต่หมายักษ์ที่ตัวใหญ่ยิ่งกว่าเสือ ไปจนถึงฉลามที่ตัวยาวกว่ารถเมล์ซึ่งแต่ละตัวนั้นจะดุร้ายและน่ากลัวขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน จิกโนโทซอรัส นี่คือหนึ่งในสัตว์กินเนื้อบนบกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าหากว่าคุณนั้นตื่นขึ้นมาในช่วงปลายยุคครีเทเชียส คุณก็อาจจะโดนพวกมันไล่ล่าและก็กินเข้าไปแบบสบายๆเลย พวกมันสามารถเติบโตได้ใหญ่ยิ่งกว่าทีเร็กซ์ซะอีก แต่สิ่งที่น่ากลัวของมันนั้นไม่ได้มีแค่ขนาด มันเป็นไดโนเสาร์ที่สามารถวิ่งได้เร็วเอามากๆเลย เชื่อกันว่ามันวิ่งได้เร็วถึง สามสิบเอ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ทำให้เป็นเรื่องยากมากๆที่จะวิ่งหนีจากพวกมัน จิกโนโทซอรัส มีความยาวกะโหลกศีรษะที่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด เมตร มีกระดูกคอที่แข็งแรง บริเวณจมูกถึงดวงตานั้นมีหงอน มีกระดูกยื่นออกมาจากคางเล็กน้อย ฟันมีลักษณะเป็นฟันเลื่อยคล้ายกับฟันของฉลาม ทำให้จิกโนโทซอรัส มักจะล่าเหยื่อด้วยการเฉือนเหยื่อด้วยฟันล่างอันคมกริบ จนเหยื่อนั้นเกิดบาดแผลและเสียเลือดตายในที่สุด ซึ่งต่างจากทีเร็กซ์ที่มักจะใช้วิธีการกัด เจาะ และก็ล็อกเหยื่อด้วยฟันที่มีความแหลมเหมือนกับหอก ก่อนที่จะใช้กล้ามเนื้อคอที่แข็งแรงออกแรงเหวี่ยงสะบัดกระชากเหยื่อจนกว่าจะขาด โดยเหยื่อของจิกโนโทซอรัสนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นไดโนเสาร์จำพวกซอโรพอดที่กินพืชเป็นอาหาร อย่างเช่นอาร์เจนติโนซอรัส แต่ก็มีการสันนิษฐานว่าลำพังจิกโนโทซอรัสเพียงตัวเดียวอาจจะไม่สามารถโค่นอาร์เจนติโนซอรัสได้ ซึ่งมันมีขนาดที่ใหญ่ยักษ์ได้ถึง สี่สิบ เมตร และหนักได้ถึง แปดสิบ ตัน มันเลยมักจะกินอาร์เจนติโนซอรัส และก็ซอโรพอดวัยเด็กตัวอื่นๆ ที่ยังไม่โตเต็มที่นั่นเอง อโนมาโลคาริส นี่คือสุดยอดนักล่าในยุคแคมเบรียน เป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายกุ้งที่มีความยาว หนึ่ง เมตร ซึ่งในยุคนั้นสัตว์ทะเลส่วนใหญ่จะมีขนาดเล็กไม่เกิน สองถึงสาม นิ้ว มันมาพร้อมกับปากแบบง่ายๆ ที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคม แถมยังมีก้ามรูปแบบง่ายๆที่ใช้จับเหยื่อ มันสามารถอาศัยและก็มองเห็นเหยื่อได้ชัดเจน แม้จะอยู่ในระดับน้ำทะเลที่ลึกถึง หนึ่งพัน เมตร โดยการที่มันมีตาประกอบกับที่มันสามารถรับแสงได้ดีเป็นพิเศษ เรียกกันได้ว่ามันเป็นสัตว์นักล่าตัวแรกๆเลยที่ถือกำเนิดขึ้นมา และก็ทำให้วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรนั้นเร่งกระบวนการขึ้นอย่างก้าวกระโดด ถึงแม้ว่าถ้าเทียบกับสัตว์อื่นๆในคลิปนี้แล้ว มันจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับตัวอื่น แต่มันก็คือนักล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในยุคนั้น หรือก็คือเมื่อ ห้าร้อย ล้านปีก่อน นี่คือตัวตึงที่สุดแล้วโดยความดุร้ายของมันนั้น เรียกได้ว่ามีมากถึงขนาดที่ต้องต่อสู้กัดกินกันเองเลย แอนดรูซาคัส นี่คือสุดยอดนักล่าแอนดรูซาคัส ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงกลางสมัยอีโอซีนเมื่อ สี่สิบสามถึงสี่สิบเอ็ด ล้านปีก่อน และด้วยขนาดของกะโหลกที่มีขนาดใหญ่โตทำให้ถูกคาดการณ์กันว่ามันจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกจำพวกสัตว์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอีกด้วย ซึ่งฟอสซิลส่วนหัวของมันนั้นมีความยาวที่ แปดสิบสามจุดสี่ เซนติเมตร เป็นกะโหลกที่มีขนาดใหญ่กว่าเสือถึงสองเท่าเลย อีกทั้งฟันของมันยังมีลักษณะคล้ายกับวาฬในยุคแรกๆอีกด้วย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ถูกคาดว่ามันมีขนาดตัวที่ใหญ่โต ลักษณะคล้ายกับสุนัขหรือเสือในปัจจุบัน ซึ่งมีความสูงจากพื้นถึงหัวไหล่มากกว่า หนึ่ง เมตร และมีลำตัวยาวกว่า สามจุดห้า เมตรเลยทีเดียว แม้ว่าในยุคนั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจะมีขนาดใหญ่โตเป็นพิเศษ เนื่องจากเป็นช่วงหลังจากการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ แต่สำหรับสัตว์ชนิดนี้นั้นถือว่าเป็นสุดยอดนักล่าบนบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เพราะขนาดที่ใหญ่โตของมันแทบจะไม่มีสัตว์ชนิดไหนเลยที่สามารถต่อกรกับมันได้ จึงทำให้สัตว์นักล่าตัวนี้เคยเป็นเสมือนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารตั้งแต่อดีตนั่นเอง สไมโลดอน สไมโลดอน หรือเสือเขี้ยวดาบ เป็นสัตว์ตระกูลแมวที่มีเขี้ยวยาวที่สุดในโลก มันมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาเหนือ และก็กระจายพันธุ์เข้าสู่อเมริกาใต้หลังการเกิดขึ้นของสะพานแผ่นดินที่เชื่อมสองทวีปเข้าด้วยกันในยุคพีโตซีนตอนกลาง เสือเขี้ยวดาบนั้นมีช่วงขาที่ค่อนข้างสั้น แต่ทว่าแข็งแรง เขี้ยวคู่ยาวที่ยาวกว่า ยี่สิบห้า เซนติเมตรนั้น งอกยาวจนพ้นริมฝีปาก และก็แบนเรียบโค้งไปทางด้านหลัง คล้ายกับใบกริด เอาไว้สำหรับกัดเข้าคอเหยื่อ ซึ่งเหยื่อก็มักจะตายทันที เนื่องจากเขี้ยวนั้นแทงลึกไปถึงหลอดลม คาดกันว่ามันมีขนาดเท่ากับสิงโตในแอฟริกาปัจจุบัน โครงสร้างร่างกายนั้นหนาและก็บึกบึน บ่งบอกว่ามันไม่ใช่นักล่าที่รวดเร็วสักเท่าไหร่ นักบรรพชีวินวิทยานั้นเชื่อว่าพวกมันจะล่าเหยื่อขนาดใหญ่ที่หนังหนาและก็เคลื่อนไหวช้า อย่างพวกไบซันยักษ์ สล็อตยักษ์ แมมมอธ และเสือเขี้ยวดาบนั้นอาจจะมีน้ำหนักตัวเกือบ สองร้อย กิโลกรัมเลย นอกจากนี้เสือเขี้ยวดาบก็ยังเป็นหนึ่งในสัตว์ไม่กี่สายพันธุ์ที่รอดมาจากยุคน้ำแข็ง จนมาเป็นนักล่าในยุคสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จนกระทั่งสภาพอากาศของโลกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงทำให้เหยื่อของพวกมันนั้นสูญพันธุ์ลงไป อีกทั้งศัตรูของมันก็ยังมีความแข็งแกร่งมากขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือมนุษย์ถ้ำซึ่งเรียนรู้ที่จะใช้ไฟเพื่อป้องกันตัวและยังรู้จักวิธีรับมือเขี้ยวเล็บของพวกมันอีกนอกจากนี้มนุษย์ก็ยังมีพันธมิตรใหม่เป็นสุนัขป่ากลุ่มแรกที่วิวัฒนาการเพื่อใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์ ด้วยเหตุนี้เองสไมโลดอนหรือเสือเขี้ยวดาบจึงได้สูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีก่อน ไม่แน่นะครับว่าถ้าหากวันนี้พวกมันยังไม่สูญพันธุ์ก็อาจจะเป็นมนุษย์นี่แหละที่อยู่ไม่รอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ โมซาซอรัส โมซาซอรัสคือนักล่าที่ดุร้ายซึ่งปกครองมหาสมุทรยุคปลายครีเทเชียส ในขณะที่ไดโนเสาร์ตัวอื่นครองแผ่นดิน โมซาซอรัสจะใช้หางที่ยาวและขาที่เหมือนกับใบพายล่องไปตามมหาสมุทรเพื่อกินเหยื่อทุกชนิดด้วยขากรรไกรขนาดใหญ่และฟันทรงกรวยที่แหลมคมราว ห้าสิบ ซี่ ขากรรไกรของมันนั้นยืดหยุ่นได้เหมือนกับงูที่ทำให้มันนั้นสามารถกลืนเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ได้เหยื่อของมันก็มีตั้งแต่ปลาทั่วไป ฉลาม นกทะเล หรือแม้แต่โมซาซอร์สายพันธุ์อื่นๆด้วยกันเอง หลายคนนั้นอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาโมซาซอรัสกันดี เพราะว่ามันเคยปรากฏตัวอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World นั่นเอง แต่จริงๆแล้วโมซาซอรัสไม่ใช่ไดโนเสาร์ทะเล แต่มันเป็นกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ที่เป็นญาติกับงูและกิ้งก่ายุคปัจจุบันมากกว่า ส่วนขนาดของมันก็เทียบเคียงได้กับเมกาโลดอน โดยมันมีความยาวประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด เมตร และน้ำหนักก็อยู่ที่ราวๆ ยี่สิบเจ็ด ตัน ซึ่งนั่นทำให้มันมีรูปร่างที่เพรียวบางกว่าเมกาโลดอน นอกจากนี้เว็บไซต์ Fossilella ได้เคยทำการวิเคราะห์ว่าถ้าหากเจ้าสมุทรสองตัวนี้มาเจอกัน ใครจะเป็นผู้ชนะ ผลลัพธ์ก็คือโมซาซอรัสจะไม่สามารถเอากรามไปกัดร่างที่หนากว่าของเมกาโลดอนได้ ภายใต้มหาสมุทรนั้นเมกาโลดอนมีความว่องไวมากกว่า และด้วยความที่โมซาซอรัสเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ยังต้องขึ้นไปหายใจบนผิวน้ำ จึงเป็นจุดอ่อนสำคัญที่ทำให้มันไม่อาจต่อสู้กับเมกาโลดอนได้เลย เมกาโลดอน เมื่อพูดถึงเมกาโลดอนแล้ว หลายคนอาจจะนึกถึงฉลามตัวยักษ์ในเรื่อง The Meg ที่เขาบอกกันว่ามันยาวได้ถึง ยี่สิบเจ็ด เมตร และก็ยังคงหลงเหลืออยู่ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ต้องกลัวไป เพราะในชีวิตจริงนั้นมันได้สูญพันธุ์ไปแล้ว และจากหลักฐานล่าสุดมันก็ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่ถึง ยี่สิบเจ็ด เมตร เมกาโลดอนนั้นปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกเมื่อประมาณ ยี่สิบ ล้านปีก่อน และก็ปกครองทะเลมาจนถึงประมาณ สามจุดหก ล้านปีก่อน นับเป็นเวลาเกือบ สิบเจ็ด ล้านปีเลย ที่พวกมันอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร และก็กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ผู้เชี่ยวชาญนั้นบอกว่ามันจะกินอาหารวันละประมาณ หนึ่ง ตัน และไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตอะไร ก็สามารถเป็นอาหารของมันได้ โดยฟอสซิลของเมกาโลดอนนั้นชี้ให้เห็นถึงความมหึมาของมัน ร่างกายของมันนั้นยาวได้ถึง สิบแปด เมตร ซึ่งยาวกว่าฉลามขาวที่ตัวใหญ่ที่สุดในปัจจุบันถึง สาม เท่า เมื่อมันอ้าปากนั้น กรามของมันจะกว้างถึงขนาดที่ว่าสามารถกลืนผู้ใหญ่สองคนได้พร้อมกันแบบสบายๆเลย แต่สิ่งที่น่ากลัวจริงๆของมันก็คือฟัน ในปากของมันนั้นมีฟันทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบหก ซี่ โดยฟันซี่ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบมานั้นมีขนาดถึง สิบเก้า เซนติเมตร ใหญ่ซะยิ่งกว่า iPhone สิบห้า Pro Max ซะอีก ไม่ต้องนึกถึงสภาพตอนที่โดนกัดเลย แถมมันยังมาพร้อมกับพลังพิเศษของฉลาม นั่นก็คือฟันที่สามารถงอกใหม่ได้เรื่อยๆ คาดกันว่าจำนวนฟันทั้งหมดของมันนั้นมีได้ถึง สี่หมื่น ซี่เลยตลอดทั้งชีวิต โดยในปัจจุบันนั้นยังมีหลายคนที่เชื่อกันว่า ยังมีเมกะโลดอนตัวเป็นๆอยู่ในทะเลน้ำลึก แต่ผู้เชี่ยวชาญกลับบอกว่าถ้าหากมีเมกะโลดอนอยู่จริงๆ โดยขนาดที่ใหญ่ขนาดนั้นก็จะต้องถูกสังเกตเห็นแล้ว รวมไปถึงประเด็นที่ว่าพวกมันเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำอุ่น แต่อุณหภูมิข้างล่างนั้นอยู่ที่ สองถึงสาม องศาเซลเซียส ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตัดความเป็นไปได้ที่จะมีเมกะโลดอนอยู่ ด้วยเหตุนี้เราจึงสามารถว่ายน้ำได้อย่างสบายใจ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีฉลามยักษ์โผล่ขึ้นมาเหมือนกับในหนัง ไททันโอโบอา ไททันโอโบอาเป็นงูเหลือมโบราณ และเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีหลายคนที่สงสัยว่าไททันโอโบอามีอยู่จริงหรือเปล่า โดยนักวิทยาศาสตร์หลายคนจากทั่วโลกนั้นได้พบฟอสซิลและโครงกระดูกของมัน ซึ่งยืนยันได้ว่ามันมีอยู่จริงๆ เมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อน โลกได้พบกับหายนะ และตระกูลไดโนเสาร์ทั้งหมดก็สูญพันธุ์ไป อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะหายสาบสูญในหายนะครั้งนี้ หลังจากการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ สัตว์บางสายพันธุ์ที่เหลืออยู่ก็ยังวิวัฒนาการใหญ่โตมากในช่วงเวลา ห้า ล้านปี งูเหลือมสายพันธุ์โบราณก็ได้พัฒนากลายเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ งูตัวนี้มีชื่อว่างูหลามไททัน ซึ่งวิวัฒนาการเมื่อประมาณ หกสิบ ล้านปีก่อน และอาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ ผลจากการจำลองการบูรณะฟอสซิลด้วยคอมพิวเตอร์นั้น แสดงให้เห็นว่าไททันโอโบอาตัวโตเต็มที่สามารถยาวได้ถึง สิบห้า เมตร และหนักถึง หนึ่งจุดสอง ตัน ทุกวันนี้ความยาวลำตัวของงูเหลือมทั่วไปไม่เกิน สี่ หรือว่า ห้า เมตร และก็หนักไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลกรัม ซึ่งเบาและบางกว่าไททันโอโบอามาก ถึงแม้ว่าพวกมันจะสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะมีเหลืออยู่ เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาในป่าอเมซอนนั้น มีการรายงานการพบเจองูอนาคอนดาที่มีขนาดใหญ่มากๆอยู่หลายครั้ง และยังมีการพบร่องรอยของงูยักษ์ที่มีความกว้างเท่ากับล้อรถยนต์เลย แต่ก็ไม่แปลกสำหรับป่าที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก และก็ยังมีจุดที่แทบยังไม่เคยมีใครเข้าไปมาก่อน เป็นไปได้ว่าในหนองบึงที่อยู่ลึกเข้าไป ไททันโอโบอาอาจจะยังมีชีวิตอยู่และซุ่มซ่อนอยู่ในแหล่งน้ำเพื่อรอคอยการพบเห็นก็เป็นได้ นกอินทรีฮาร์ต นกนักล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยความกว้างของช่วงปีก สองถึงสาม เมตร มีน้ำหนักประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลกรัม เชื่อกันว่ามันสามารถจับและกินนกโมอาได้ ซึ่งเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลย และด้วยกรงเล็บของมัน มันสามารถจับแพะหรือกวางกินได้ ตามความเชื่อของชนเผ่าเมารี ในสมัย หนึ่งพัน ปีก่อนนั้นเชื่อกันว่ามันสามารถจับมนุษย์กินเป็นอาหารได้ และอาจจะเคยจับไปจริงๆแล้วด้วย มันได้ชื่อว่าเป็นพญาอินทรีฮาร์ตและเป็นนักล่าที่อยู่ลำดับบนสุดของห่วงโซ่อาหารในนิวซีแลนด์ มันมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคไพลโตซีน ในปัจจุบันนั้น นกอินทรีฮาร์ดได้สูญพันธุ์ไปแล้ว สาเหตุหลักๆนั้นเชื่อกันว่า ชาวเมารีที่อพยพเข้ามา ได้ล่าพวกนกโมอาที่เป็นแหล่งอาหารของมันจนสูญพันธุ์ทำให้อินทรีฮาร์สต้องประสบกับภาวะขาดอาหาร โดยร่างกายที่ใหญ่โต หากไม่มีอาหารที่เพียงพอ มันจะไม่สามารถอยู่รอดได้ และก็สูญพันธุ์ไปในที่สุด ไจแกนโทปิทิคัส นี่น่าจะเป็นคิงคองยักษ์ของจริง ซึ่งได้สูญพันธุ์ไปแล้ว โดยพวกมันนั้นเคยอยู่บนโลกเมื่อประมาณ สอง ล้านปีจนถึง สามแสน ปีก่อน และก็เป็นลิงไร้หางที่ขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลกใบนี้ ฟอสซิลของพวกมันนั้นถูกพบเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ที่ร้านขายยาจีนแผนโบราณในฮ่องกง โดยส่วนที่พบก็คือฟอสซิลฟัน ซึ่งถูกเชื่อว่าเป็นกระดูกมังกร และจะถูกบดเป็นผงผสมกับเครื่องยานักบรรพชีวินวิทยาจึงได้ซื้อฟันมังกรที่ว่านี้มาสองชิ้น และจากการตรวจสอบอย่างละเอียด เขาก็พบว่ามันเป็นฟันของลิงเอฟโบราณชนิดใหม่ จึงได้ตั้งชื่อให้กับมันว่าไจแกนโทพีทิคัส ที่แปลว่าลิงยักษ์นั่นเอง โดยลิงยักษ์ตัวนี้มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับลิงอูรังอูตัง ซึ่งเป็นญาติในปัจจุบัน มันมีความสูงอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ถึง สาม เมตร มีน้ำหนัก สองร้อย ถึง สามร้อย กิโลกรัม มีฟันกรามขนาดใหญ่มาก ขากรรไกรก็ใหญ่เทอะทะและมีลักษณะการเดินที่คล้ายกับกอริลลา เชื่อกันว่าพวกมันอาจจะเคยอยู่ร่วมกับมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์อย่างมนุษย์ปักกิ่งและมนุษย์ชวา ซึ่งนักบรรพชีวินวิทยาก็คิดว่ามนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์นี้น่าจะเคยล่าพวกลิงยักษ์ด้วย ไจแกนโทปิติคัสสูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ สามแสน ปีก่อน เนื่องมาจากอากาศที่เย็นลงในช่วงเริ่มต้นของยุคน้ำแข็ง ทำให้ป่าดิบชื้นเขตร้อนหายไป ซึ่งอาจจะรวมไปถึงพืชบางชนิดที่เป็นอาหารหลักของลิงยักษ์ จึงทำให้พวกมันนั้นค่อยๆสูญพันธุ์ไปนั่นเอง มังกร มังกรนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่า บางคนก็มองว่ามังกรเป็นสัตว์ในตำนานที่ไม่มีอยู่จริง แต่ในปี สองพันสิบเจ็ด มีการพบโครงกระดูกที่ยาว หกสิบ ฟุตในประเทศจีน และก็ทำให้หลายคนนั้นมีความเชื่อว่ามังกรอาจจะเคยมีอยู่จริงๆบนโลก โครงกระดูกนี้ถูกพบที่ทางตอนเหนือของจีน มีลักษณะเป็นกระดูกสันหลังยาว มีแขนสองข้างเล็กๆ และกระโหลกศีรษะขนาดใหญ่ ชาวบ้านหลายคนนั้นบอกว่าดูยังไงมันก็เหมือนกับสัตว์ในตำนานอย่างมังกร และยังบอกอีกว่าเคยมีเรื่องเล่าที่บอกว่ามีมังกรอาศัยอยู่ที่บริเวณนี้ จากคลิปจะเห็นชาวบ้านหลายคนที่ยืนมองดูโครงกระดูกนี้ และก็ได้แต่สงสัยว่ามันเป็นสัตว์ชนิดใดกันแน่ และถ้าหากมันเป็นมังกรจริงๆ ก็โชคดีแล้วครับที่มันเหลือแต่โครงกระดูก เพราะถ้าหากว่ามังกรยังมีชีวิตอยู่มาจนถึงปัจจุบัน มันก็คงจะสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อเมือง และทุกที่ที่มันผ่านไปก็ต้องลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็คือ สัตว์ที่คุณควรดีใจที่พวกมันสูญพันธุ์ไปแล้ว ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ